สีน้ำตาลนะ สีนี้หายากครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับ เบนซินล้วนๆ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนสองราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เพิ่งเดินทางเข้ามาเป็นตัวสีน้ำตาลตัวนี้ รุ่นนี้สีนี้หายากครับมาครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ เบนซินล้วนๆ โครงสร้างบอดี้ตัวถังน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิม สติกเกอร์เดิมโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบครับ รถยังไม่ทันล้าง เดิมๆทั้งคันฮะมาดูครับ นี่ฮะไฟหน้าครับ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ครับ สปอตไลท์ตัดหมอกเซ็นเซอร์นะครับ มีให้ดูฮะ มีคราบขี้ฝุ่นเนี่ยเดิมๆเพิ่งเดินทางเข้ามา ไปดูที่ล้อแม็กครับ อาร์ สิบหก อลลอยเดิมจากโรงงาน ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม ใหม่ๆ ใช้ยาวๆ ระบบดิสเบรกได้มาครบทั้ง สี่ ล้อ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะฮะ เปิดไปดูภายในครับ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าฮะ เบาะใหม่ๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดครับ พวงมาลัยมัลติเลขไมล์แสนสองนะครับ จอวิทยุเดิม แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าปุ่ม push start กระจกออโต้ทั้ง สี่ บานเซ็นทรัลล็อกพับข้าง เซ็ตเบาะมีให้ครบครับ มาต่อที่ด้านหลังครับ นี่ฮะ มีม่านบังแดดซ้ายขวาด้านหลังให้เรียบร้อยช่องแอร์แยกซ้ายขวาพักแขนตรงกลางวางขวดน้ำแก้วกาแฟ ได้หมดภายในกว้างนั่งสบายครับ มา สองจุดศูนย์ จี Camry ฮะ เซ็นเซอร์มีให้ด้านท้ายกล้องมองถอยหลัง เปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระถาดรองตรงรุ่นจากโรงงานครับ มา มาดูครับ อุปกรณ์แม่แรงบล็อกขันล้อเครื่องมือนะครับยางอะไหล่เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานครับคันนี้ฮะ สีน้ำตาลนะ สีนี้หายากครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับ เบนซินล้วนๆ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แพนด้าสปีดศรีนครินทร์